แกผัวหนบอเทนได้ขนาดนี้แสาตัวงูบอเทนได้ขนาามูขาวองข้าวแล้วดีมะไอสไสงชาวา่อวยเลี่นเขาเ่ขาดนน้ำพกีมีตน Cậu, cậu vâng đã dút cào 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 Sao